กฎแห่งกรรม เรื่อง ชีวิตอยู่มีความหมาย ไปอย่างสงบ ความสงบในวาระสุดท้ายเป็นสิทธิของมนุษย์เราทุกคน มนุษย์เรานั้นเมื่อมีชีวิต ก็ควรใช้ชีวิตให้มีความหมายและเมื่อจะจากไปก็ควรจะไปอย่างสงบ ชีวิตที่งดงาม คือชีวิตที่อยู่อย่างมีความหมาย และไปอย่างสงบ การจากไปอย่างสงบนั้นไม่ใช่ไปเพื่อประโยชน์ตนในวาระสุดท้ายของชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการเกื้อกูลต่อผู้ที่ยังอยู่ เป็นการสอนใจให้เขาได้รู้ว่าความตายอย่างไรถึงจะถูกต้อง นี่ควรเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่เป็นพ่อแม่ คือสอนลูกให้รู้ได้ว่าความตายนั้นเป็นอย่างไร มนุษย์เราหากไปดีได้ ก็จะช่วยให้ผู้ที่ยังอยู่ตระหนักว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวอะไร เพราะเราสามารถไปอย่างสงบได้ นี่ก็เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ทั้งตนเองและประโยชน์ท่านอีกด้วย มนุษย์เรานั้น ก่อนที่จะจากกันไปอย่างสงบได้ ก็เพราะได้มีการเตรียมใจไว้เสมอ เช่น ระลึกความตายอยู่เนืองๆ จนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงเวลาก็เต็มใจที่จะไป หรือพร้อมที่จะไปได้ตลอดเวลา นอกจากนั้น ก็ยังเป็นผู้ที่รู้จักปล่อยวาง ไม่ว่าคนรักลูกหลานรวมทั้งพ่อแม่ หากจะต้องจากท่านไปก่อน รวมทั้งปล่อยวางทรัพย์สินเงินทองต่างๆ แม้กระทั่งธุรกิจการงาน มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีความทุกข์ทรมานกระสับกระส่าย ทุรนทุรายจากการที่จะต้องจากไป ไม่ใช่เพราะความเจ็บป่วย หรือมีทุกขเวทนาจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่เป็นเพราะว่ายังมีความห่วง ห่วงลูก ห่วงคนรัก ห่วงพ่อแม่ เคยได้พบคนจำนวนมาก ที่เมื่อวาระสุดท้ายจะมาถึง ทั้งที่สัญญาณชีพอ่อนแรง แต่ตากลับเบิกโพลงไม่ยอมที่จะจากไป เพราะว่าเขามีห่วง บางคนห่วงลูก บางคนห่วงภรรยา บางคนห่วงสามี บางคนห่วงพ่อห่วงแม่ ต่อเมื่อเขาหมดห่วงเพราะแน่ใจว่าคนที่เขารักนั้น จะอยู่กันได้โดยไม่มีเขา เขาจึงจะไปอย่างสงบ แต่คนจำนวนไม่น้อย ก็ต้องจากไป ด้วยตาเบิกโพลงเพราะยังมีความห่วงอยู่จนสิ้นลมหายใจ ทุกคนมีความโกรธ ทั้งๆที่ร่างกายก็ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่ยอมไป ต่อเมื่อคนที่ตัวเองโกรธนั้นมาขอขมาหรือมาขออโหสิกรรม เขาจึงจากไปแบบตาหลับ คนจำนวนไม่น้อยไม่ยอมที่จะจากไปแบบง่ายๆ เพราะมีความรู้สึกผิดติดค้างในหัวใจ ต่อเมื่อได้ขอขมาได้สารภาพความผิด หรือปลดเปลื้องความรู้สึกผิด จึงไปอย่างสงบได้ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่มีโอกาสได้ขอโทษหรือขอขมา ไม่ว่ากับสามีภรรยา กับพ่อแม่หรือกับเพื่อนสนิทที่บาดหมางกันจนเลิกคบหา คนเราถ้ารู้จักปลดเปลื้องความห่วงหาอาลัย ปลดเปลื้องความรู้สึกผิด รวมทั้งรู้จักให้อภัย การจากไปอย่างสงบก็ย่อมเป็นไปได้ง่าย ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า เมื่อไม่มีอะไรติดค้างคาใจ ไม่มีความห่วงหาอะไร อีกทั้งน้อมระลึกนึกถึงความดีที่ได้กระทำเอาไว้ หรือบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมา ย่อมมีโอกาสที่จะไปสู่สุคติ การไปก็จะไปในทางที่ดี ในทางพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงการหลับตาไปเลย หรือว่าตายไปโดยไม่เจ็บปวด แต่หมายถึงการจากไปอย่างมีสติ หรือมีสติรู้ตัวจนวาระสุดท้ายนั่นเอง คือไม่หลง โดยไม่ทุรนทุราย เพราะไม่มีความรู้สึกผิดติดค้างในจิตใจ ไม่มีความห่วงหาอะไร เพราะได้ปล่อยวางหมดแล้ว หรือได้ทำหน้าที่ที่ควรทำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว รวมทั้งไม่มีความอาฆาตพยาบาท รู้จักให้อภัย ถ้าหากว่าเราตระหนักว่าเกิดมาทั้งที นอกจากจะอยู่อย่างมีความหมายแล้ว เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจากกันไปก็ไปอย่างสงบ เราก็ควรที่จะเห็นความสำคัญของการตระเตรียม ด้วยการทำคุณงามความดีบำเพ็ญบุญกุศล อันนี้ประการหนึ่ง จะดียิ่งถ้ามีการเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่จะต้องมาถึงนั้นคือความตาย โดยวางแผนการจากไปของตัวเราเท่าที่จะกระทำได้ นี่เป็นสิ่งที่คนเราไม่ควรจะมองข้าม หาไม่แล้ว จะรู้สึกเสียใจว่าในยามที่เรามีเวลาอยู่นี้ มีโอกาสอยู่นี้ เราได้ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว หรือทำอะไรได้แล้ว มนุษย์เราทุกคนนั้นจะต้องมีการจากกันไป เหมือนกันทุกๆคน แต่คนเราแต่ละคนจากไปไม่เหมือนกัน บางคนไปด้วยความทุรนทุรายทรมาน แต่คนจำนวนไม่น้อยไปอย่างสงบเยือกเย็น คนที่เลือกไปอย่างสงบนั้น จะตระหนักว่าการฝึกฝนจิตใจเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง อย่างน้อย ก็ช่วยทำให้สามารถรับมือกับทุกขเวทนาหรือความเจ็บปวด ซึ่งย่อมจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ป่วยระยะสุดท้าย โดยที่ลำพังยาไม่สามารถจะคุมความปวดนั้นได้ การฝึกฝนจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติ การทำสมาธิ การน้อมระลึกถึงบุญกุศลสิ่งดีงาม รวมทั้งการฝึกจิตใจปล่อยวาง จะช่วยทำให้การจากไปอย่างสงบได้ง่าย ผู้ป่วยที่เพียรพยายามฝึกฝนจิตใจของตน รู้จักปล่อยวาง ขณะเดียวกันก็หมั่นทำคุณงามความดี สะสางภารกิจการงานไม่ให้ข้างค้าง ย่อมมั่นใจได้ว่า เมื่อถึงวันสิ้นลมจะจากไปอย่างสงบ นี่คือชีวิตที่งดงาม เป็นชีวิตที่อยู่อย่างมีความหมาย และจากไปอย่างสงบ ชีวิตของคนเรานั้นนอกจากจะทำให้มีคุณค่าด้วยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เกื้อกูลส่วนรวมแล้ว การจากไปของเราก็ยังสามารถเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้อีกด้วย นั่นคือเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความกล้าหาญ ในการที่จะต้องเผชิญกับความจริงชนิดนี้คือความตายนั่นเอง ยอมรับสิ่งที่เป็นธรรมดาของชีวิตโดยไม่บิดพลิ้วมัน เมื่อถึงคราวก็ทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุด การดับสลายของสังขารนั้นเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของมนุษย์เราทุกคน เราทุกคนมีหน้าที่นี้แน่นอน แต่เราทุกคนทำหน้าที่นี้ เราก็จะได้รับสิทธิ นั่นคือสิทธิที่จะจากไปอย่างสงบ สิทธินี้เป็นของทุกคน ถ้าหากทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เริ่มต้นด้วยการเห็นว่า การจากไปเป็นหน้าที่ และเมื่อรู้ว่าเป็นหน้าที่ก็พยายามเรียนรู้ ฝึกฝน เพื่อทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่เราทุกคนควรจะใส่ใจนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ